สวัสดีครับนายพันครับผม
ครับสวัสดีครับเชษนะครับผมครับพี่พันธ์วันนี้ เราทั้งสองคนจะพากันไปทัวร์ย่านไหนดีครับ
วันนี้เราสองคนนะครับจะพาทุกท่านมาทัวร์ใจกลางเมืองของกรุงเทพ ที่แวดล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆไม่ว่าจะเป็น ร้านอาหารห้างสรรพสินค้าสำนักงานออฟฟิศ ในซอยทองหล่อเลยนะครับผม
ใช่ครับพี่คือสถานที่เนี้ยถือว่าอยู่ใน ถือว่าอยู่ใจกลางเมืองทองหล่อ
ถูกต้องครับผม
สุขุมวิทเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งห่างจากรถไฟฟ้า บี ที เอส ทองหล่อ เพียงหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
ครับผมถ้าย่านทองหล่อแล้ว ทุกคนต่างคิดว่าที่อยู่อาศัยเนี่ยราคาสูงมากเลยถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่วันนี้เราสองคนจะพาทุกท่านมาชมห้องที่ราคาไม่แพงแต่อยู่ใจกลางเมืองของ ทองหล่อเลยครับผม โครงการนี้จะอยู่ห่างจากรถไฟฟ้าที่ตีเช่บอกเท่าไหร่นะ
ครับแค่หนึ่งกิโลครับถือว่าใกล้มากๆ
ถ้าหนึ่งกิโลแสดงว่าอยู่ซอยสุขุมวิทห้าสิบอ่าห้าสิบสามถูกต้องไหมฮะโอ
ห้าสิบสามใช่ครับพี่คอนโดนี้ครับชื่อว่าคอนโด
้
Waterford Park Condominium สุขุมวิทห้าสิบสามครับผม
ครับผม คอนโดเนี้ยมีทั้งหมดกี่ตึกสามตึกเนาะ
ใช่ครับ
ใช่มีตึก A ตึก B ตึก C และที่จอดรถอ่ะมีให้ทุกท่าน ห้าชั้นและมีชั้นใต้ดินให้ด้วยไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในห้องกันดูครับผม
ครับเชิญเลยครับ
ใช่ครับ
ครับพี่พันธ์ เรามาสรุปกันดีกว่าครับว่า คอนโดแห่งนี้มีความน่าสนใจอะไรบ้างครับ
คอนโดห้องนี้นะครับผมมีขนาดพื้นที่ที่กว้างการจัดแบ่งห้องครับผมเป็นสัดส่วนที่เหมาะสม สมบูรณ์แบบมากโดยแบ่งออกเป็นทั้งสามห้องนอน สามห้องน้ำหนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องเก็บของและบริเวณตรงนี้ครับผมเป็นห้องรับแขกที่กว้างใหญ่ สวยงามมากครับผม
ครับนอกจากนั้นนะครับคอนโดเนี่ยนะครับ ยังตั้งอยู่ใจกลางเมืองทองหล่อนะครับ รายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ
ครับผม
ห้างสรรพสินค้าออฟฟิศสำนักงาน
และที่สำคัญร้านอาหารเนี่ยมีเยอะมากครับผมอยากบอก
ถูกต้องครับ คือหิวเมื่อไหร่ก็เดินไปทานได้ทุกที่ทุกเวลาครับ
ครับผม
มันใกล้มากๆ
ใกล้สะดวกมากครับผม
สำหรับท่านที่ดูคลิปแล้วสนใจคอนโดแห่งนี้นะครับ Waterford Park Condominium สุขุมวิท ห้าสิบสาม นะครับ สามารถติดต่อเราได้ทาง ช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับ
ครับผม
และก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราได้ที่ช่องของผมนะครับ เฮงเฮง Property นะครับ
ของพันนะครับอสังหาไปในพันนะครับผม แล้วเรามาชมกันว่า อี พี หน้า เราสองคนจะพาทุกท่านไปชมบ้านที่ไหนกันต่อนะครับผม
ครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ เราทั้งสองคนต้องลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ
นะครับ